สวัสดีค่ะ วันนี้มีฉากสนุกๆของคู่พระนางสองคู่มาให้ชมค่ะ มีทั้งแบบหลั่นล้าเฮฮาจากละครเรื่องโทน และแบบแนบชิดแต่ไม่ว่าวิวสไตล์นักสู้ค่ะ
เพิ่งจะรู้ว่าโหดๆอย่างนักสู้มหากาฬก็สวมบทนักรักเป็นกับเขาด้วยค่ะ แกล้งแหย่สาวแกร่งอย่างผู้หมวดณัชชาจนเคลิ้มในวงแขนล่ำๆเป็นฉากกุ๊กกิ๊กที่สาวๆเห็นแล้วอาจจะอมยิ้มนึกภาพตามว่าเป็นผู้หมวดณัชชา แต่เบื้องหลังเนี่ยกว่าจะผ่านไปได้ เวียร์ ศุกลวัฒน์ไม่เจออุปสรรคเท่าไหร่นอกจากขนาดของอ่างอาบน้ำแต่แตงโม ภัทรธิดานี่สิคะตาแดงกล่ำกันเลยทีเดียวค่ะ
ไม่เป็นไรนะหนูนะ เดี๋ยวมีอะไรพี่รับผิดชอบเอง
อืมใหญ่มากอ่างอืม
อืม อ่างก็
ครับผม
เอออำนวยเหลือเกิน
ครับอ่า
เกลียวปาต้องโกขนาดนี้แล้วค่ะ
อืม
ก็ไม่จิตไม่จิตเขาไม่เรียกว่าจิตหรอกเขาเรียกว่าเป็นตัวของตัวเอง
ไม่จิต ครับผม บ้ามันก็แกล้งด้วยไงแกล้งด้วยหนึ่งคือเรารู้ว่าแบบเขาเป็นตำรวจแบบเก่งแกร่งอะไรเงี้ยไม่เคยเจอแบบนี้นะสิเราเป็นคาสโนวาเอออย่า
ฟอร์มเยอะนักใช่ไหมอะไรเงี้ย พอดีว่าฟองสบู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันเข้าตาก็เลยแดงข้างหนึ่งใช่ไหม
ครับ สองข้างแล้วจ้ะตอนนี้
เอาเหรอตอนนี้เหรอ
เอ้ยเป็นฉากแบบกุ๊กกิ๊กแบบกวนๆของพระเอกอะไรเงี้ยก็ดีน่ารักดีครับ